ลองกลับมาดูหน้าโน้ตของเราเห็นไหม ก่อนหน้านี้พิมพ์อยากให้หน้าโน้ตเนี่ยเป็นช่องสี่เหลี่ยม พิมพ์จะกลับมาแก้ไขตรงหน้า main หลักโน้ตเนาะ หน้าโน้ตมีทั้งหมด สิบสี่ หน้า ดังนั้นเนี่ยพิมพ์จะแก้ไขแค่หน้า main หลักอันเดียวนะ พิมพ์จะทำแบบนี้นะคะ ก็คือจะใส่แบบเหมือนนี่คือปกหนังสืออารมณ์ประมาณนี้นะคะ ก็วางประมาณนี้ แล้วก็เลือกเป็น center เนาะ ขึ้นสีเหลืองมาให้เนาะ แล้วก็พิมพ์จะไปตรงเอ่อตรงสไตล์นะคะ เลือกตรงแบบพิมพ์อยากให้มันมี shadow เป็นลาย แล้วก็อยากให้มันไม่มีสีนะคะ ก็ no fill นะ อ่ะ ก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็อยากให้ขอบเนี่ยมันเล็กลงนะคะ ขอบมันเล็กลง แล้วพิมพ์อยากใส่ความเป็น shadow เข้าไปนะคะ นี่ก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ ออกมาประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูหน้ากระดาษด้านในกันจะออกมาเป็นยังไง ไปกด done เข้าไป เป็นไง ตอนนี้ทุกหน้าก็จะมีเหมือนกันเลยนะ เห็นไหม พิมพ์ไม่ต้องมาก๊อปพาสวางทุกหน้าเห็นไหม พิมพ์แค่ทำตัวหน้า main หลัก พิมพ์ก็ได้สิ่งที่พิมพ์อยากได้แหละ ตามนี้นะ เดี๋ยวพิมพ์ขอกลับมาหน้า main หลักแล้วขอขออ่าแป๊บนึงขอปรับนะคะ ตัวอันนี้ไปอยู่ อ่า ขอปรับตัวนี้ขึ้นมาข้างบนนิดนึงนะคะ อ่าประมาณนี้ ให้มันดูเป็นปกหนังสือเนาะ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นปกหนังสือ อ่ะ ปรับขึ้นมา ทีนี้ก็ทุกอันก็ปรับเท่ากันหมดนะ ตามแม่แบบนะคะ เห็นไหม ง่ายเลย อันนี้พี่ยังใส่ number เลขเอาไว้เป็นเป็น guideline นะ เพราะพิมพ์ไม่ได้ใส่สีอะไรเนาะ ก็จะสังเกตจากตัวเลขตัวหนังสือที่เขียนไว้ อ่ะ พี่มีปัญหาอีกนิดนึงนะคะ ก็คือตัวหน้า welcome เนาะ อ่า มันเป็นพิมพ์ก๊อปมาจากตัวพิมพ์ใช้แม่แบบของ cover เนาะ แล้ว cover เนี่ยพิมพ์ไม่ได้ใส่แถบไป พิมพ์อยากให้หน้า welcome เนี่ยมีแถบด้วย ดังนั้นเดี๋ยวพิมพ์จะไปเอาหน้าสติกเกอร์นะคะ หน้าสติกเกอร์มาใช้แทนหน้าอ่ามาใส่หน้าเป็นหน้า welcome นะ เดี๋ยวพิมพ์จะไป add สติกเกอร์แทนหน้า welcome เดี๋ยวจะไปลบ ลบ welcome ออกนะ อ่า ลบ welcome ออก แล้วพิมพ์กดเลือกหน้า template เอ่อ เอ่อ template ของสติกเกอร์มาใส่ตรงนี้ เพราะพิมพ์อยากให้หน้า welcome เนี่ยมีแท็บตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็พิมพ์ก็เขียนเขียนขึ้นมาใหม่ว่ามันคือหน้า welcome อ่ะ เหตุผลที่พี่พิมพ์เลือกตัวอ่าตัวหน้าสติกเกอร์ เพราะปกติพิมพ์จะปล่อยว่างอยู่แล้ว ไม่ได้ใส่อะไรลงไปในหน้าสติกเกอร์อยู่แล้วนะ ก็ก็เลยจะใช้แม่แบบตัวนี้ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นหน้า cover หน้า welcome หน้า index อันนี้ก็จะเป็นหน้าเพจนะคะ เพจ เอ่อ เพจโน้ตนะคะ ที่เราสามารถแตะแท็บลิงก์ตรงนี้ได้ มีอีกอันนึงนะคะ ที่พิมพ์อยากจะบอกเพราะเพราะว่าแท็บพวกนี้มันเหมือนกันหมดเลยใช่ไหมมันเหมือนกันหมดเลย ใครจะไปใส่เป็นสี หรือจะใส่เป็นสติกเกอร์ก็ได้นะคะ อ่ะเดี๋ยวพิมพ์จะไปใส่เอ่อตรงหน้า index นะคะ หน้า index นะ ปุ่ม index กับปุ่มเอ่อที่เป็นเอ่อสติกเกอร์นะคะ พิมพ์อยากให้มันมีความแตกต่างและให้คนเห็นเนี่ยรู้เลยว่ามันคือมันมันไม่ใช่แท็บธรรมดาอะไรอย่างนี้เนาะอ่ะพิมพ์ก็จะกลับมาหน้า main หลักนะคะ กลับมาหน้า main หลัก พิมพ์จะใส่ตัว ตรง shape นะคะ กดตรง shape พิมพ์คำว่า home ใครจะไปเอาสติกเกอร์ของตัวเองเข้ามาใส่ก็ได้นะอ่ะ พิมพ์กับพิมพ์ก็จะเอาสติกเกอร์นะคะ แล้วก็ใส่ครับใส่ home เข้าไป ไม่ลืมนะคะ ตรงสติกเกอร์นะคะ ตรงสติกเกอร์พิมพ์ก็จะใส่ อ่าคลิกลิงก์ลงไปด้วยนะคะ ก็กดคลิกขวาคอมอ่า control control นะคะนะ แล้วก็เลือก add link อ่าหน้าสามจำได้ไหม home ของเราคือหน้าสามอ่าพิมพ์ก็จะใส่ไปด้วยนะคะอ่าประมาณนี้ เสร็จอีกอันนึงด้านล่างสุดนะคะ ด้านล่างสุด พิมพ์จะใส่เป็นรูปดาวนะคะ เพื่อให้รู้ว่าอันนี้คือหน้าสติกเกอร์นะคะ เดี๋ยวพิมพ์ขอซูม นี่เป็นหน้าสติกเกอร์ มองไม่เห็น ประมาณนี้ จริงๆ สติกเกอร์ก็สามารถแต่งได้นะ เอาแบบไม่มีเส้นแล้วก็ใส่ลายลงไป อุ๊ฟ ลายใหญ่มาก อย่างนี้ก็ได้นะ อ่ะ นี่ ก็จะมาตัว home พิมพ์ไม่แน่ใจว่าทำเป็นขอบได้ไหมแบบ อ่า ใส่ เอาแบบ no color แล้วก็ใส่เป็นลาย อ่ะ ก็จะออกมาประมาณนี้ อ่ะ ประมาณนี้ เดี๋ยวสติกเกอร์พิมพ์จะแปะตัว เอ่อ พิมพ์จะแปะ เอ่อ ใส่ add link เข้าไปด้วยนะคะ เพื่อ make sure นะคะ จริงๆไม่ต้องใส่ก็ได้ แต่ว่าพิมพ์อยากใส่เนาะ ก็คือหน้า ห้าสิบแปด เนาะ หน้า ห้าสิบแปด โอเค โอเค เรียบร้อยนะคะ พิมพ์จะ copy ตัวสติกเกอร์ที่เป็นรูปดาวนะคะ แล้วก็สติกเกอร์ที่เป็นรูป รูปบ้านนะคะ อ่ะ เดี๋ยวดูก่อนว่ามันจะได้หรือเปล่า อ่ะ ขอ อันนี้รูปบ้านนะคะ แล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นรูปดาว กดไปเข้าไป โอเค แล้วก็กด copy นะคะ กด copy แล้วก็ไป paste วางนะคะ ในหน้าต่างๆนะ อันนี้ตอนนี้เราอยู่หน้า อ่ะ หน้า index ก็ paste วาง ก็จะมีรูปดาว แล้วก็รูปบ้านมาด้วยนะคะ แล้วก็ paste วางหน้า master ของ template นะคะ อ่ะ ก็จะมีรูปบ้านแล้วก็รูปดาวแบบนี้ แล้วก็ paste วางตัวหน้า เอ่อ โน้ตนะคะ อ่ะ ก็จะมีรูปบ้านและรูปดาวแปะมาด้วยนะคะ แล้วก็ตัวนี้ใส่ไปแล้วนะคะ หน้าสติกเกอร์ โอเค เรียบร้อย แค่นี้สี่หน้า คุณก็สามารถที่จะแก้ไขทั้งหมด หกสิบ หน้าได้เพียงไม่กี่วินาทีนะคะ ตกลงก็ข้างในนี้ก็มีเป็นไง มีแท็บลิงก์เรียบร้อยแล้ว ข้างในนี้ก็มีเป็นไง ลิงก์แท็บเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะ โอเค เรียบร้อยนะ ตอนนี้แท็บด้านข้างของเรานี้คือคือทำงานพร้อมใช้แล้วนะคะ ทำงานพร้อมใช้สามารถลิงก์ไปหน้า home ลิงก์ไปหน้าสติกเกอร์ แล้วก็ลิงก์ไปหน้าโน้ตทั้งหมด สิบสี่ หน้านะคะ หน้าโน้ตเหล่านี้ทั้ง สิบสี่ หน้า เรียบร้อยนะคะ เรียบร้อยแล้วนะ อ่ะ โอเคนะคะ ง่ายๆนะคะ ง่ายๆนะคะ แบบนี้เลยนะ ต่อไปนะคะ เราขาดอะไรก็คืออันสุดท้ายและอันสุดท้ายในการใส่ hyperlink คลิกที่ถ้าเกิดคุณมีแค่ ยี่สิบสี่ หน้า คุณก็ใส่แค่ ยี่สิบสี่ หน้าไง แต่ว่าพิมพ์มี สี่สิบ หน้าใช่ไหม ก็คือตัว template เหล่านี้นะคะ ตัว template เหล่านี้ให้คุณไปที่ไหน ไปหากระดาษมาหรือว่าจะใช้ตัว worksheet เหมือนเดิมก็ได้นะ worksheet เหมือนเดิมก็ได้นะ แล้วใส่นะคะ เลขที่ แล้วใส่เลขที่เพจนะ อย่างเช่นพิมพ์จะมีตัว เอ่อ worksheet ของพิมพ์นะ ที่เป็น workshop planner นะคะ ในตัว workshop planner ในตัว workshop planner เนี่ยพิมพ์จะมี เดี๋ยวพิมพ์จะขึ้นมาคู่กันนะคะ ในตัว workshop planner เนี่ยพิมพ์จะมีหน้า cover นะคะ แล้วก็หน้าเพจ welcome นะคะ ตัว เอ่อ หน้า index นะคะ แล้วก็ทุกหน้านะคะ จะอยู่ที่นี่นะ เดี๋ยวพิมพ์ก็จะเริ่มใส่นะ เพจที่ สิบแปด หน้า line อ่า line title เพจที่ สิบเก้า โอเค คุณก็ไปทำอย่างนี้ใส่กระดาษหรือใส่อะไรก็ได้ไว้นะ แล้วก็เพจที่ ยี่สิบ นะคะ อ่า อ่า หน้านี้เพจที่ ยี่สิบเอ็ด เห็นไหม พิมพ์ก็จะเขียนชื่อไว้ด้วย เดี๋ยวพิมพ์ค่อยลบออกนะ อ่า พิมพ์ค่อยลบออก อ่า แล้วก็ตัวนี้เพจที่ ยี่สิบสอง ต่อไปเพจนี้นะคะ อิงจากตัว Keynote ของเรานะคะ ก็คือหน้า ยี่สิบสาม อ่า และก็หน้าที่ ยี่สิบสี่ นะคะ ก็ตรวจสอบด้วย
ตัวไฟล์งานที่อยู่ในวิดีโอนี้นะคะ จะอยู่ในลิงก์คอร์สด้านล่างนี้นะคะ ลิงก์คอร์สเนี่ยจะเป็นคอร์ส Digital Planner นะคะ เป็นคอร์สที่แถมตัวเทมเพลต Digital Planner ด้วยนะคะ และใน Digital Planner ทุกๆตัวนะคะ ก็จะมีเทมเพลตแบบนี้ให้ได้ร่วมเวิร์กช็อปกัน
หากสนใจสามารถกดสั่งซื้อด้านล่างคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ หากใครอยากดูวิดีโอฟรีนะคะ ก็สามารถกด next ไปดูวิดีโอ อี พี ต่อไปได้เลยค่ะ